ที่เห็นอะไรไหมคะ ด้านหลังนี้เขากำลังทำรายการอยู่พอดีเลยค่ะ และจะเป็นรายการอะไรไม่ได้ถ้าไม่ใช่รายการ ไอ ที เพราะว่าวันนี้ค่ะกูรูไอทีที่แพรนัดไว้เนี่ยเป็นผู้สร้างสรรค์รายการนี้นั่นเองค่ะ หน้าตาดีตีตีอ่ะ พูดแล้วอยากไปหาเลยไปแล้วค่ะ
ผมเลือกที่จะทำในสิ่งที่ผมชอบ เรามีเวลานะจริงๆแล้ว เราอย่าคิดว่าเราไม่มีนะ แน่นอนครับว่าเส้นทางของคนเราเนี่ยมันออกเลี้ยวได้เมื่อมันเจอ opportunity หรือโอกาสที่ดี
และตอนนี้นะคะแพรก็นั่งอยู่ข้างๆผู้สร้างสรรค์รายการแบไต๋ไฮเทคและรายการอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ชื่อนี้นะคะถ้าพูดถึงเนี่ยต้องไม่มีใครที่เป็นคอไอทีไม่รู้จักอย่างแน่นอนนั่นก็คือพี่หนุ่ยพงษ์สุขนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแพร สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
ตอนนี้นี่แหมพี่หนุ่ยงานเยอะมากๆเลยขอบคุณมากๆที่วันนี้เนี่ยได้ให้เกียรติมารายการเรา
ครับ ขอบคุณมากที่มาเพิ่มงานให้พี่ด้วยในวันนี้ครับผมยินดี
ยินดีค่ะ ตอนนี้นี่ทำอะไรอยู่บ้างคะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรบ้าง
ฮะก็แน่นอนตอนนี้กำลังสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับก็คือวงการโทรทัศน์เมืองไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลทุกคนทราบดีโมโนช่อง
คะ ใช่แล้วรวมทั้งเราด้วย
ยี่สิบเก้า นะอ่านะก็จะมีรายการนะครับในประมาณ หก สถานีใหม่นะครับแล้วก็มีจำนวนทั้งหมด
อืม
สิบสอง รายการ
โอ้โห
ก็ก็เยอะที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้เคยทำรายการมา
กว่าจะมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กที่กว่าจะมาเป็นเจ้าพ่อไอทีถามเลยดีกว่าค่ะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่หนุ่ยเป็นคนยังไงคะ
ครับ เป็นเด็กบ้าประกวดครับก็คือชอบประกวดเวลาเขามีโครงการจัดการแข่งขันอะไรเงี้ยครับหรือว่าประกวดการแสดงตามรายการโทรทัศน์นะครับนี่ต้องยอมรับว่าได้คุณแม่ผลักดันด้วยบวกกับตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็ได้เพื่อนดีมากซึ่งปัจจุบันเพื่อนที่ดีมากของผมคนนี้ไปเป็นผู้บริหารอยู่โมโนมิวสิกครับ
ประกวด ค่ะ โอ้โห
ชื่อคุณโจรัชพลติดจิตพึงธรรมเนี่ย
ชื่อคุณคุณนะคะที่แบบว่าตัว
อ่า
เอ่อ
เตี้ยล่ำหน่อยคือแพรอยากจะพูดแบบนั้น
ไม่กล้าพูดเลยทีเดียว
ครับผมคือคือโจก็เป็นเพื่อนที่ดีมากก็คือ
ค่ะ
support กันเต็มที่นะครับผมไปประกวดรายการหนึ่งของบริษัท
ค่ะ
เจ เอส แอล ก็คือเงินรางวัลในรายการนั้นเนี่ย ฟังดีๆนะครับ
ค่ะ
หนึ่งล้านบาท ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ มันยังเป็นยุคของคอมพิวเตอร์ราคาเป็นแสนบาทคือวันที่ผมซื้อเนี่ยนะครับผมได้ Pentium หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ในราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทอ่าคือมันก็เริ่มลงมาบ้างแล้ววันที่ตัดสินใจไปซื้อนะครับแต่ด้วยความที่ซื้อแล้วมันมีเรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามาพอดีนะครับ
ค่ะ อ๋อ
คอมพิวเตอร์ยุคแรกที่ราคาเป็นแสนๆเนี่ยไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ
ค่ะ
มาต่อเน็ตกันยุคเนี่ยประมาณ Intel Pentium หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เนี่ยที่เขาเริ่มมีการพูดถึงว่าเราจะมีการซื้อแฟกซ์โมเด็มมาติดตั้งภายนอกนะเมื่อก่อนการต่อเน็ตไม่ใช่เรื่องมาตรฐานนะ
ค่ะ
ต้องไปซื้ออุปกรณ์มา
ค่ะ
อุปกรณ์มาวางติดปุ๊บเอาสายโทรศัพท์เสียบเข้าไป แล้วเวลาต่อเน็ตมีเสียงครับน้องแพรเคยทราบไหมว่าต่อเน็ตมันมีเสียงด้วย
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวนี้เปิดมาก็ใช้ได้เลยใช่ไหมเน็ตลอยเข้ามาเองเลยผ่าน Wi-Fi เมื่อก่อนต่อเน็ตมันจะมีเสียงปี๊ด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  ก็ถ้าถ้าถ้าใครยิ้มมุมปากก็แปลว่าคุณก็แก่เหมือนผม คุณเคยได้ยินสิ่งนี้นะครับ
โอ้โห
แล้วก็เราก็ได้ไปเรียนนะครับก็คือผมไปสอบตรงเข้ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับซึ่งตอนนั้นเปิดคณะ
ค่ะ
ศิลปกรรมศาสตร์ที่มีสาขาที่หลายคนชื่นชอบมาก
ค่ะ
การแสดงและกำกับการแสดงจากความคิดที่อยากจะเป็นผู้กำกับการแสดงอยากทำหนังนะครับตอนนั้นก็เพิ่งเริ่มใหม่ๆนะครับหนังยังไม่ได้บูมมากแต่ว่าแน่นอนครับว่าเส้นทางของคนเราเนี่ยมันออกเลี้ยวได้เมื่อมันเจอ
อืม
opportunity หรือโอกาสที่ดีใช่ไหมครับรุ่นพี่เขาใช้คอมพิวเตอร์กันอ่าผมก็คิดว่าผมควรจะต้องมีผมก็เอาไอ้เงินล้านที่ผมได้จากประกวดตัวต่อตัวเนี่ยซึ่งโจอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผมก็เอาไปซื้อคอมเครื่องแรกเราได้ยินข่าวว่าต่อเน็ตได้เราก็เลยไปหาอุปกรณ์มาเรามีตังค์ในกระเป๋านี่อ่าเราก็ไปซื้อมาตอนเรียนปีหนึ่งก็ดันเป็นดันทะลึ่งเป็นนิสิตคนแรกของมสวศิลปกรรมนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า ค่ะ
ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสำเร็จใครที่อยากจะต่อเน็ตในยุคนั้นจึงมาถามผม แล้วก็ได้ทำรายการด้านไอทีเนื่องมาจากเป็น เป็นสมาชิกของเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกันเข้าไปคุยในเว็บบอร์ดนี่แหละแล้ววันหนึ่งเว็บไซต์พันทิปอยากจะจัด meeting
ค่ะ
อ่าเขาก็อ่ะนักเรียนละครตอนนั้นผมใช้ชื่อนี้นะ
อ่า อ่าฮะ
นักเรียนละครมาเป็นพิธีกรหน่อยจากไอ้คำเชิญเล็กๆอันนั้นแหละครับก็เลยกลายเป็นว่าผมได้ทำพิธีกร งาน meeting คนในอินเทอร์เน็ตแทบทุกงานในยุคนั้นแล้วก็ได้เจอคุณจรรัตนเวโรจน์ในงาน ไอ ซี คิว Party นะครับ
ค่ะอยากรู้ว่า Social Network ค่ะ
อืม
มันซึมซับมีกระบวนการเข้ามายังไงคะที่ทำให้ทุกวันนี้เราแบบว่ามันมันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วอะค่ะ
อืมก็ก็ต้องยอมรับว่าการดีไซน์ของโครงข่ายนี้มันทำให้เราอยากที่จะบอกใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยนะสิบห้าปีที่แล้วนะฮะก็คือมีค่ายมือถือค่ายหนึ่งเขาก็อยากจะเปิดตัวบริการ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการ cell broadcast ก็คือจะบอกว่า สมาชิกในครอบครัวเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่ยุคนั้นนะครับพอจะเปิดตัวบริการเนี้ยสมาคมสามีแห่งประเทศไทยต่อต้านครับไม่ยอมครับเฮ้ยจะมา
กลัวกลัวโดนแม่บ้านตามใช่ไหมคะ
คือคนยังไม่ get ว่าบอกบอกทำไมเนี่ยแล้วเดี๋ยวเฮ้ยผมอยู่รัชดาเดี๋ยวภรรยาเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม พอเวลาผ่านไปมาถึงยุคนี้กลายเป็นว่าไม่ต้องมีการบังคับครับทุกคนอยากบอกเองถามว่าณวันนี้สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราอยากจะบอกอยากจะอะไรเนี่ยที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยถ้ามองในเชิงเล่นสนุกโอเคมันสนุกครับแต่ว่าเรากำลังสร้างเหมืองข้อมูลให้กับฝรั่งอยู่ อ่าฝรั่งเนี่ยเลิกตีเมืองขึ้นแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะพยายามมาขยายอาณานิคมใช่ไหมทุกวันนี้ฝรั่งสร้างเหมืองข้อมูลคือสร้างระบบขึ้นมาเพื่อให้คนจำนวนมากเข้ามาสมัคร
อ่า
แล้วภาพวิดีโอเนื้อหาเอาไปให้เขาอะ เราทำอะไรปุ๊บเราก็อยากจะอัพ YouTube ใช่ไหมหรือเราทำอะไรปุ๊บก็อยากจะโพสต์ลง Facebook เนี่ยมันคือการเอาทรัพย์สินทางปัญญาหรือคอนเทนต์เราเอาไปให้เขาตอนนี้หลายคนกำลังมองว่าต้องบอกหมดใช่ไหมจะเดินจะกินจะนอนจะโกรธกับเพื่อน
ค่ะ
จะดราม่ากับครูก็ต้องไปเขียนด่าอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ซึ่งผมเชื่อว่าการที่เขาไปบอกทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับมามัดตัวตนของตัวเองในอนาคตไง เพราะว่าความคิดของเราเปลี่ยนทุกวันเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้คิดแบบนี้ใช่ไหมตอนผมเด็กๆผมก็คิดอยากเป็นนักมายากลหรืออะไรผมก็เปลี่ยนวิธีคิดไปแต่ไอ้สิ่งที่มันอยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคือการบันทึกไว้ตลอดกาลครับแม้เราจะลบนะ
ค่ะ
ก็จะมีคนทะลึ่ง save ไว้เสมอ
อืมใช่
ถูกไหม คือแบบเราลบไปแล้วเราผิดไปแล้วเราลบไปแล้วยังมีคน save ไว้พอ save ปุ๊บเขาก็กลับมาแกวะว่าเอ๊ะเคยเขียนไว้แบบนี้
อ้าวแล้วทำไมลบยิ่งเป็นประเด็นอีก
ผมจึงคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เอาไว้คุย chit chat กับเพื่อนแบบสนุกสนานได้ใช้เป็นช่องทางการติดต่อได้แต่ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตที่เราจะฝากทุกเรื่องไว้กับมันการติดต่อสื่อสารทุกวันนี้ผมใช้คำว่าเราเข้าสู่โลกยุคไม่มีทางติดต่อไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ความหมายคือถ้าเขาปิดเครื่อง
ค่ะ
เราก็ฝากข้อความได้ จะไลน์หรือจะย้อนไป เอส เอ็ม เอส หรือจะอีเมลไปฝากไว้หรือจะโพสต์บนเพจว่ามันได้หมดแต่คุณอย่าคาดหวังว่าทุกคนจะตอบสนองคุณเหมือนกับที่คุณเปิดเครื่องอ่ะเพราะว่าไอ้นั่นมันคือตัวตนคุณเองแล้วก็อย่าใจร้อนเกินไปบางครั้งบางข้อความที่เรามีอารมณ์ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันไม่ถูกมันไม่ถูกสร้างโดยคนที่เขามีความคิดแบบนั้นแต่เขามีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายที่จะปั่นป่วนสมองเราอ่ะใช่ไหมเราก็ leave it คือทิ้งมันไปบ้างอ่ะ
ใช้ยังมีสมองดีกว่า
อ่า
สุดท้ายนะคะอยากจะให้พี่หนุ่ยเนี่ยฝากข้อคิดดีๆหน่อยความสำเร็จที่แบบทำให้พี่หนุ่ยได้มาเป็นเจ้าพ่อไอทีในวันนี้
ครับ ครับ ผมเลือกที่จะทำในสิ่งที่ผมชอบนะครับความหมายคือว่า ผม develop ซอฟต์แวร์จากการที่ผมใช้ซอฟต์แวร์แล้วผมชอบฉะนั้นเนี่ยทุกคนคงจะมีความสุขถ้าได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแต่นั่นมันคือโลกที่คุณต้องต้องมีการวางเป้าหมาย ถ้าคุณไม่วางเป้าหมายและคุณปล่อยไปตามลมเหมือนคนใช้ชีวิตหวังฟลุก มันยากอยู่ที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ดังนั้นเราก็ต้องวางเป้าแล้วก็หาวิธีการภาษาอังกฤษเรียก mind map นะครับจะเขียนด้วยกระดาษก็ได้หรือจะคิดในหัวก็ได้ถ้าเราอยากเป็นนักมายากลแล้วกันนะครับอยากเป็นนักร้องอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องคิดใช่ไหมว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงมันคงไม่ใช่อยู่ๆแล้วมีคนมาชวนเรามาเชิญกรุณาไปเป็นนักร้องหน่อยนะครับสังกัดโมโนมิวสิกโดยพี่โจรัชพล
ค่ะ นี่ <laughs> เพราะ
คงไม่มีแบบนั้นเพราะพี่โจก็คงจะต้องมองจากคนที่ตั้งใจจริงๆใช่ไหมครับที่จะเข้ามา
อืม เพราะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าชีวิตในอนาคตเนี่ยอยากจะเป็นอะไรหรือต้องการอะไรก็ฟังแล้วอาจจะมีแนวทางของตัวเองได้มากขึ้นวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณนะครับ ทุกคนคงจะมีความสุขถ้าได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบถ้าคุณไม่วางเป้าหมายและคุณปล่อยไปตามลมเหมือนคนใช้ชีวิตหวังฟลุกมันยากอยู่ที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้
คำตอบก็คือม้าลายเป็นสัตว์ที่มีผิวสีดำ มีลายสีขาวตามความเชื่อของชาวแอฟริกันนั่นเองค่ะ